เรากำลังจะไป Big Mountain ไว้เจอ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรา
เรากำลังสู้ชีวิตตอนเนี้ย อีก10 นาทีตอนเนี้ย
วันนี้เราจะไป
จะไปให้ทันรถคันสุดท้าย
ใช่ เรากำลังจะไป Big Mountain ไว้เจอ
6.5 hours later.
ตอนนี้เราถึง Big Mountain แล้ว แต่แดดคือร้อนมากดูดิ
เอาเธอบอกแสบตาดิ เธอเบิ่งเด็กแน่
ไป
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
นี่เรากำลัง จะไปขึ้นรถค่ะ <laughs> พี่กีตาร์ ขึ้นเนินค่ะขึ้นเนินอุ้ย ไหวไหมคะ
เล่นใหญ่เล่นโต
แล้วเราจะออกได้ไงอะ คนอื่นยังไม่มาเลย เหนื่อย เดินมาเหนื่อยมากเลย
นิวน่าจะอยู่หน้าปากทางเข้างานอยู่อะ
อ๋อที่เขายังไม่มาคือนิวเป็นลม
อ่า
ก็เดินตามเรามาเป็นระยะระยะ
ไหนอะ
แน่ใจว่านิวมันจำทางได้ไหม
แล้วเขาก็มองเลย พี่มีคนมอง ใช่มอง ทำตัวให้โดดเด่นที่ไหนก็จะมองเรา
ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้ว เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูโฟมิก
เฮ้ย พรุ่งนี้จะไปดูโฟมิกกัน
พรุ่งนี้เราก็จะดูโฟมิกกันนะคะ
ใช่ครับ ดูโฟมิก พรุ่งนี้เราจะสร้างตำนานอีกหรือเปล่าฮะ นี่เหรอ
ค่อยหิวแล้ว
Day 2.
สวัสดีจ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้นะ
ยูนิคอะหยุดสร้างตำนานก่อนดิ ตอนเนี้ย
อุ้ยตอนนี้คือทางมันแบบมันมีนิดเดียวไงมองไม่เห็น
ทางมันวันเว
เออมันเป็น
ทำให้รถสวนลุยแป้งตรงนี้สวย
ตรงนี้สวย
ตรงเราอะสวย
นี่ครับ แล้วเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาโฟมิก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ แม่ <laughs> วันนี้เรามาดูใครคะ
ออกมายูนิค
มาดูยูนิค วันนี้เรามาดูยูนิคค่ะ
ไม่ได้มาหาโฟมิกไงมาหายูนิค
มาหายูนิคเด้อวันเนี้ย ว่าแมนโฟมิกนะคะ
มาให้โฟมิกดู
มาให้โฟมิกดู
เรามาดูโฟมิก
โฟมิก ไปร้องเพลงโฟมิกดิ
มิสิตโฟมิก
วันนี้เรามาดูใคร
มาดู เพอร์เซ็นต์ค่ะ
โฟมิก แต่คือเสื้อก็คือ โฟมิก
มาดูโฟมิค่ะ
มาดูใครคะ
วันนี้เหรอคะ
วันนี้
มาดูผู้ชายค่ะ
มาดูผู้ชายวันนี้จะมาดูผู้ชาย
มาดูผู้ชายค่ะจุดประสงค์หลักนะคะ จุดประสงค์หลักนะคะ มาดูไม่ใช่นะคะมาดูก็คือวันนี้นะคะ มาดูน้องจอนแล้วก็น้องโฟมิก
มาดูน้อง ดูคนนี้คนเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูผู้ชายทุกคน
เราจะมาดูผู้ชายทุกคน
ผู้ชายทุกคน
เราจะวิ่งไปทุก stage เลยใช่ไหม
ใช่ เราจะใช้ skill แยกร่างของนารูโตะในการไปดู stage เลย
เลิศมากพี่กีตาร์
10 นาทีถึงตัวเองในอดีต
วันนี้เรามาดูใครคะ
มาดูอะไรนะ โดนัทยังมีรู
โดนัท
โดนัทยังมีรู
โดนัทยังมีรู
โดนัทยังมีรูแต่ถ้ายังมีใจ
โอ้ยยา แล้วคือดูเสื้อนะโดนัทยังมีรู
ใช่ใช่แต่ดูเสื้อนะเสื้อ
ถามสาวยาคูสิคะ ตลกมากเลย
พี่ส่งกลุ่มพี่น้องเลยนะคนนี้เนี่ยอ้าวถ่ายไว้ก่อน ฝากกดเลยนะแล้วพี่ล่ะ เอาพี่จะถ่ายเหมือนกันเหรอ
ลุกขึ้นมากระโดดพร้อมกันนะครับ เจอกันนะครับคืนนี้เจอกับพวกเราที่แฟนบูธได้ที่ เจอกันพวกเรากันได้ที่แฟนบูธตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับผมเจอกันครับ
ในรั้วนี้เดี๋ยวให้เขายืนอยู่ตรงนี้ ได้ค่ะ กำไร โต๊ะสวัสดีกล้องหน่อยเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะทำบล็อก ได้ ได้สวัสดีกล้องใช่
สวัสดี ที่มาดูพวกเรา
คุยกับพี่ดิ
หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์
ใช่
แล้วก็สนุกกับประเทศต่อไป ไปงานหน้านะครับ
โอเค
โอ้ กินเลยกินเลย อ้าว
โอ้ ไว้เจอกันเด้อ
เจอกันที่กรุงเทพ
พี่ส้มสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบายเจอกันนะคะ
เจอกันครับ กลับกันดีๆนะ
เจอกันปีหน้าไง เจอกันปีหน้า
อีก2 อาทิตย์ก็ปีหน้าแล้ว